ส่วนในวันที่ 14 จะไม่ให้มีเหตุการณ์ที่เกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีก กรณี วันที่ 14 เนี่ยคง การเลือกตั้งจะบริหารจัดการง่ายกว่านี้
ท่านเลขาครับต้องมองตาฮะ มองไปที่คืออย่าก้มฮะมองตาสิครับมองตาสิครับ
มาดูตอนนี้ไอรอกับทีมเขาตั้งทีมเชนล่ารายชื่อในโลกโซเชียลมีเดีย
นี่ไงพี่โอ ครับ
วันนี้วันเดียว ยอดทะลุไปเท่าไหร่นะ
โอ้ดีล้านนึงแล้วเนี่ย
ล้านกว่าคนครับที่ล่าชื่อถอดถอนตอนนี้โอ้สารพัดสารพันคมหอกปลายดาบพุ่งตรงไปที่เดียวเท่านั้นคือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีไว้ทำไม
นี่คือติดเทรนด์นะของ Twitter ดูดิกกต.มีไว้ทำไมกกต.ต้องติดคุกแล้วเพียบอีก
นี่ ดูสิคุณชูวิทย์ไปบอกว่าตอนนี้มีการอุ้มคนแก่มาลงคะแนน
โอ้หนัก
ปรากฏว่ามันมีการอุ้มกันจริงนะ มาเป็นรถปิกอัพเลย
โอ้
นี่
คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตไว้หลายข้อ
จ่ายหัวละ500ด้วยคุณชูวิทย์ว่านี่หลายข้อ
โอ้มีหลายข้อครับใช่ ครับ
นะครับปลายกว่านั้นไปพบว่าจำนวนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมีปัญหามากๆครับมาดูนะอำนาจเจริญมี2เขตเลือกตั้งผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่าไหร่พี่วี
ครับ
22,900 คนอ่ะคุณดูดิ
ไอเนี้ยที่เกิน
ตกใจเลยนะ
ครับ
ศรีสะเกษ9เขตครับ มีผู้เลือกตั้งล่วงหน้าคุณดูนะ 76,000 โอ้โห
ครับ ไปเร็วๆแล้วกันขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าสลับเขตอำพรางเบอร์
นี่
อะไรอีก
เลือกตั้งล่วงหน้าที่โคราชไปติดชื่ออยู่ที่นครศรีธรรมราช
ผู้สมัครหายคนแน่นไม่เตรียมความพร้อมบัตรลงคะแนนหายหน่วยเลือกตั้งเขต1จังหวัดตาก นี่ ฟังจากกกต.พูดไหมว่าทุกอย่างคำถามทุกอย่างข้อสงสัยทุกอย่างนั้น
ลอง
วันนี้กกต.เขาออกมาแถลง เขาแถลงยังไงครับ
ถึงตอนนี้ การเลือกตั้งล่วงหน้า เต็มไปด้วยปัญหาสารพัดสารพัน ที่ถล่มไปยัง ผู้กำกับดูแลการเลือกตั้งนั่นก็คือกกต.
นี่ต้องบอกว่านะแค่เลือกตั้งล่วงหน้านะ มีคนมา ลงทะเบียนเนี่ย2 ล้านกว่าคนเนี่ย
ครับ
ป่วนวุ่นวายได้ขนาดนี้ แล้วนึกถึงสภาพ วันที่เท่าไหร่นะวันที่14 กี่ล้านนะ52
สี่
ล้านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยแล้ว
ใช่ โอ
จะป่วน้ไหมเนี่ยที่ห่วงก็คือว่าถ้าป่วนเยอะๆแล้วเนี่ยบางคนก็อยากให้ป่วนเพราะอาจจะสู่กับดัก
ถูกต้อง
โมฆะสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกับดักโมฆะเราเคยบอกแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยเลือกตั้งโมฆะแค่หันหลัง <laughs> หันหนังหันหน้า
หันหลังหันหน้าก็นำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้คนเนี่ย
ครับ
นะ ไปลงทะเบียนว่าด้วยเรื่องเชนอะ ที่จะปลด
เดี๋ยวบ
เรียกร้องให้กกต.เป็นล้านคนนะ
อกก่อนที่มาที่ไปแบบนี้นี่ ทำไมล่วงหน้าเนี่ยเลือกตั้งล่วงหน้าบอกชี้ชะตาการเมืองต้องบอกแบบนี้ ปี62เนี่ยยอดลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า2 ล้าน 6นะ
2,630,000 กว่าคนครับ
คนยอดการล่วงหน้าเยอะตอนนั้น
เยอะมาก
มาปีนี้น้อยลงมาปี6น้อยลงนะ2 ล้าน3 แสน
ลดลงหมื่นกว่าคน
เหมือนกับคนและก็เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรประมาณ 60,000 ก็ถือว่าเยอะยังอยู่ในข่าย2
เยอะ
ล้านกว่านะ
2 ล้านกว่านี่มหาศาลนะ
เอา 350,000 370,000ไปนี่ก็เกิด 4-5 คนนะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
นี่ผมบอกให้นะเลือกตั้งล่วงหน้านะ
ครับ
พลิกเกมการเมืองได้เลยนะ
ดูตัวอย่างนี้
พลิกเกมมาดูตัวอย่างรอบที่แล้ว
ดูตัวอย่างนี้ไอ้นี้ไม่ต้องบอกว่าพรรคไหนนะ ใครดูตัวเลขก็รู้แล้วน่าเป็นพรรคไหนนี่การเลือกตั้งเมื่อปี 62 INSIGHT รู้ข้อมูลมา ตอนพรรคหนึ่งนะตอนที่ยังไม่เอาคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าใส่ในนับรวมนะ
ครับ
นับเฉพาะในประเทศก่อนไม่มีล่วงหน้านะไม่มีนอกประเทศนะ พรรคตอนนั้นน่ะ ได้130ที่นั่ง
เห็นไหมล่ะ
เห็นยังฮะทำไมชี้ตาการเมืองฮะเขาได้130ที่นั่งนะครับเสร็จแล้วพอเอาโถ
<laughs>
<laughs> เรียกเป็นโถไหม เอากล่องหีบ ที่เป็นเลือกตั้งล่วงหน้ามาใส่ปนนับใหม่เนี่ยเขาเหลือเท่านี้ครับ
116ที่นั่งครับ
116ที่นั่งนี่คุ้นพรรคไหนนะพรรคไหน
ไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไร
คือแบบ
แต่ผลของตรงนั้นก็คือเลือกตั้งทั้งต่างประเทศ
เราแค่เอา ครับ
และเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
สิ่งสำคัญคือเราอยากให้เห็นว่ามันเปลี่ยนยังไงตัวเลขมันเปลี่ยนยังไง
มาดูตอนนี้ไอรอกับทีมเขาตั้งทีมเชนล่าลายชื่อในโลกโซเชียลมีเดีย
นี่ไงพี่โอ ครับ
ปี 63 ล่ารายชื่อเพื่อถอดถอน
ครับ
กกต.ยอดทะลุไป 840,000 ถ้าผมจำไม่ผิด
840,000ก็เยอะแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไป วันนี้วันเดียว ยอดทะลุไปเท่าไหร่นะ
โอ้ดีล้านนึงแล้วเนี่ย
ล้านกว่าคนครับที่ล่าชื่อถอดถอนตอนนี้โอ้สารพัดสารพันคมหอกปลายดาบพุ่งตรงไปที่เดียวเท่านั้นคือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีไว้ทำไม
นี่คือติดเทรนด์นะของ Twitter ดูดิกกต.มีไว้ทำไมกกต.ต้องติดคุกแล้วเพียบอีก
นี่ ดูสิ
เลือกตั้งล่วงหน้าเลยเนี่ย
นี่คืออารมณ์ของสังคมต่อกกต.ครับ
ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงตั้งคำถามครับ
นี่ไงกกต.ไม่ทำไมจำนวนหน่วยเลือกตั้งสถานที่ไม่เพียงพอ
ทุกที่คนไปรอนานคิวยาวเหยียดเลยเมื่อวานนี้ใครออกไปตามพื้นที่ต่างๆในหน่วยเลือกตั้งจะพบ1คือรถติด2คนอเจ้าหน้าที่ไม่พอ
เจ้าหน้าที่ไม่กรอกรหัสเขตสับสนเลขอันนี้เห็นบอกเห็นหลายที่นะ
โอ้อันนี้ทุกที่ครับสลับเขตผิดบางจังหวัดนะโทษทีนะเชื่อไหมมีเขตที่20
ครับ
<laughs> มันไม่มีเขต20มันมีเขตถึง 20
อ๋อไม่มีนะ บางเขตเลือกตั้งมีผู้ใช้สิทธิ์มากเกินปกติ
ใช่
ไอเนี้ยน่าวิตก
น่าวิตก
ไอเนี้ยน่าวิตก
มันออกพูดง่ายๆภาษา
ว่ามัน
สื่ออย่างผมก็บอกว่ามันมีกลิ่นตุตุ
<laughs> พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยชื่อหายเพียบ
ต่อมา ในบัตรอะ ในบัตรที่ให้ไปลงคะแนนอะ
<laughs> ครับ
ก้าวไกลเลขที่เท่าไหร่ไม่มีเพื่อไทยเลขที่เท่าไหร่บัตรไม่มีมีอีกชุดหนึ่ง เขาถึงตั้งคำถามว่ากกต.มันมีไว้ทำไม ไปดูงานต่างประเทศก็มาแล้วนะ มาดูบ้านเรา
แล้วก็อีกคนหนึ่งตอนนี้หยุดเขาบอก เลือกที่จะหยุดพักเรื่องของกัญชาไว้ชั่วคราว
มาทำอะไร
หันมาเป็นกกต.ภาคประชาชน
นี่
คือ
คุณชูวิทย์ไปบอกว่าตอนนี้มีการอุ้มคนแก่มาลงคะแนน
โอ้หนัก
ปรากฏว่ามันมีการอุ้มกันจริงนะ มาเป็นรถปิกอัพเลย
โอ้
นี่
คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตไว้หลายข้อ
จ่ายหัวละ500 ด้วยคุณชูวิทย์ว่านี่หลายข้อ
โอ้มีหลายข้อครับใช่ครับ
นะครับร้ายกว่านั้นไปพบว่าจำนวนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมีปัญหามากๆครับ
ครับ นี่ไง
มันอาจจะมีสัญญาณว่าโกงการเลือกตั้งการล่วงหน้า
เนี่ยคนแก่ไง เนี่ยคน ครับ
โกงยังไงล่ะพี่วี จำนวนลงทะเบียนล่วงหน้ามากผิดปกติ
ที่บอกเมื่อกี้
คนแก่หลายคนถูกหัวคะแนนเนี่ยเอาบัตรมารวมไว้แล้วก็เอาไปทำไว้กกต.เขาว่ายังไงพี่วี กกต.เขาชี้แจงเรื่องนี้นะมาดูนะอำนาจเจริญมี2เขตเลือกตั้งผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่าไหร่พี่วี 22,900 คนอ่ะคุณดูดิ
ไอเนี้ยที่เกิน
ตกใจเลยนะ
ครับ
ศรีสะเกษ9เขตครับ มีผู้เลือกตั้งล่วงหน้าคุณดูนะ 76,000 โอ้โห
ครับ
ยอดถล่มทลาย
มีอะไรไหมคุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตอะไรไหมครับ
คุณ
นอกจากข้อแรกเรื่องของเลือกตั้งนี่ข้อ2เอาไปเร็วๆแล้วกันขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าสลับเขตอำพรางเบอร์
นี่ นี่
อะไรอีก
เลือกตั้งล่วงหน้าที่โคราชไปติดชื่ออยู่ที่นครศรีธรรมราช
ผู้สมัครหายคนแน่นไม่เตรียมความพร้อมบัตรลงคะแนนหายหน่วยเลือกตั้งเขต1จังหวัดตาก นี่
นี่ คุณสมชัยอดีตกกต.บอกว่าปัญหาเนี้ย
อดีตกกต.
ปัญหามันเกิดขึ้นจากกกต.ครับ
ครับ
กกต.มีปัญหามากในเรื่องของการพิมพ์บัตรเขตเป็นบัตรโหล
อันนี้น่าห่วง
ยังมีวิธีการพิสูจน์และนำบัตรที่ส่งไปผิดเขต นับคะแนนที่เขตส่งไปผิดที่
ครับ
คุณดูดิ มันมีหลากหลายเรื่องเลยที่มันเป็นปัญหาว่าอันอาจจะทำให้การเลือกตั้งรอบนี้ มันอาจจะ มีปัญหาเข้าไปแล้วล่ะ
เหรอ
นี่ขนาดนำร่องนะล่วงหน้านะเอาจริงเข้าไปล่ะ
ก็อย่างที่บอก อันนี้คือคนใช้สิทธิ์2 ล้านเองนะ
ใช่
2 ล้าน 3นะ
ใช่นี่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรพูดในสองสถานะนะ หนึ่งนักเลือกตั้งนักการเมืองเพราะไปลงปาร์ตี้ลิสต์สองอดีตกกต.ครับ
ครับ
แสดงทัศนะความคิดเห็นได้
มาลงรายละเอียดนิดหนึ่งว่าอำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรเป็นยังไง
นี่เขาเก็บบัตรไว้
ครับ
นะไปลงทะเบียนออนไลน์จ่ายกัน500อันนี้สายข่าวเราบอกสองพอวันเลือกตั้งขนไปเสร็จรับไปเลย500นี่เขาบอกอย่างนี้ คุณดูอำนาจเจริญที่เราพูดเมื่อกี้ 22,000
ศรีสะเกษ9 เขต
ผู้สมัคร97 คน 76,000
คนสนใจเรื่องการเลือกตั้งขนาดนี้เลยเหรอ
คุณดูดิ น่าสนใจอย่างยิ่งคือยอดผู้เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเพิ่มจากปี 62 อย่างผิดปกติ
พี่โอเอาง่ายๆนะ2 จังหวัดนี้แข่งขันเป็นไง
โอ้โหรุนแรงมาก
แพ้2 จังหวัดนี้ต้องบอกว่าบ้านใหญ่แพ้กันไม่ได้นะ
ถูกเอาศรีสะเกษนะรอบนี้เขาบอกว่าแตกนี่ศรีสะเกษแตกนะยโสธรแตก
ยอดเพิ่มจากปี 62 มากผิดปกติโอ้โห
คุณดูดิคุณดูตอนนี้นะทุกจังหวัดนะ
นี่
มันมีปฏิบัติการอยู่ 2-3 เรื่องหนึ่งมีจ้างคน
ครับ
ไปไล่เก็บบัตรประจำตัวประชาชน ทำกันแทบทุกที่
ถูกต้อง
นะ ตอนนี้ เกณฑ์คนมาเลือกตั้งล่วงหน้าเกิดขึ้นในแทบทุกที่ นะครับเราเห็นอย่างหนึ่งตอนนี้ประชาชนเนี่ยไปร้องเรียนว่าทำไมไม่สอบสวนการลง ทะเบียนคะแนน การลงคะแนนล่วงหน้าเนี่ยทำไมไม่สอบสวน
คือต้องบอกแบบนี้นะโดยพฤติกรรมนะโดยพฤติกรรมเนี่ยเลือกตั้งล่วงหน้าส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ในต่างจังหวัดส่วนใหญ่เขาเลือกตั้งเรื่องหน้าน้อย
น้อย
คือคนจะไปใช้สิทธิ์ตอนวันเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งนี้มีเลือกตั้งล่วงหน้าในบางจังหวัดเนี่ยอย่างที่บอกคือใช้สิทธิ์เยอะ
นี่เฉพาะไอ้อำนาจเจริญนะอำนาจเจริญมี2 เขตนะคุณดูดิ2 เขตคนขนาดไหนคุณดูนะ นี่ ดูแลการกำกับดูแลไหม
เพราะอะไรฮะเพราะคนตั้งข้อสังเกตว่าจะเข้าข่ายเตรียมการโกงหรือว่าบัตรจะมีปัญหาไหมเลยต้องโชว์นี้ไงว่ามีการขนดูแลยังไง
เขาบอกว่าเวลาขนหีบอะไปไปรษณีย์ ตกลงมันมี GPS ไหม <laughs> หีบมันไปอีกที่หนึ่งบัตรมันไปอีกที่หนึ่งหรือเปล่าหรือว่ามันไปที่เดียวกันที่ไปรษณีย์เขาเลยเก็บปรากฏการณ์ว่าเขาคุมเข้มแต่คุมเข้มยังไงคุณรู้ป่ะเขายกเข่งกันนะ
ครับ
<laughs> คุณเห็นภาพเขายกเข่งไหม
คือดูจากรถจากการคุมเข้มแบบนี้มันไม่ได้หรอกนะว่าจะเป็นยังไงแน่นอนครับเมื่อกี้เราตั้งข้อสังเกตใครๆก็พูดคุณชูวิทย์ก็พูดคุณสมชัยก็พูด โซเชียลก็พูดฟังจากกกต.พูดไหม
อ่ะลอง
ว่าทุกอย่างคำถามทุกอย่างข้อสงสัยทุกอย่างนั้น วันนี้กกต.เขาออกมาแถลง เขา แถลงยังไงครับ
ส่วนในวันที่ 14 จะไม่ให้มีเหตุการณ์ที่เกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีก กรณี วันที่ 14 เนี่ยคง การเลือกตั้งจะบริหารจัดการง่ายกว่านี้หย่อนบัตรลงหีบก็ จะมีแค่หีบ2ใบในหน่วยนั้นก็คือหีบบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตกับหีบเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อซึ่งจะไม่ทำให้ประชาชน สับสนเหมือนเมื่อวานที่มีข่าวว่าทำไมจังหวัดเดียวกันทุกหน่วยเนี่ยต้องไปลงในหีบเดียวกัน
พี่โอครับคือพยายามบอกว่า14จะไม่มีปัญหาแบบนี้อีกซึ่งพี่โอคือคนคือท่านเลขาครับต้องมองตาฮะ มองไปที่คืออย่าก้มฮะมองตาสิครับมองตาสิครับ
ปัญหาเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ใช่ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ปัญหาเรื่องสิทธิของคนและอาจจะนำผลของการเลือกตั้งที่ผิดปกติมันเป็นปัญหาใหญ่ 14 พฤษภาจะมีปัญหาตามมาอีกหลายละลอกครับ